พระสินพ่อเลี้ยงเดี่ยววัยห้าสิบสองปี หลังจากที่เขาได้เลิกลากับภรรยาไปแล้ว เขาก็ได้สิทธิ์เลี้ยงลูกแต่เพียงผู้เดียว แต่เนื่องจากช่วงนั้นธุรกิจที่พระสินดูแลเกิดทรุด และเป็นจังหวะเดียวกับที่ภรรยาของเขาได้คลอดลูกชายเพียงแค่หนึ่งเดือน เธอก็หนีพระสินไปกับผู้ชายคนใหม่ พร้อมกับช่วงนั้นชีวิตของพระสินประสบปัญหาในทุกๆเรื่อง หลังจากที่ภรรยาของเขาจากไปเขาก็เสียใจ แต่เขาก็ต้องดิ้นรนเพื่อพระสุลูกชายคนเดียวของเขา เพราะถ้าเขาไม่รีบลุกขึ้นสู้ คนที่จะลำบากก็คือพระสุลูกชายของเขา เขากำลังจะเติบโตขึ้นมาในอนาคต เขาพยายามดิ้นรนทุกวิถีทางเพื่อที่จะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ จากที่ดินแปลงเล็กๆที่เขาได้รับมรดกจากทางบ้านมา เขาสามารถเปลี่ยนแปลงและต่อยอดธุรกิจให้เติบโตไปได้อีกครั้ง พระสินผลักดันตัวเองเป็นนายหน้าค้าที่ดิน โดยนิสัยที่พูดเก่งของเขาทำให้พระสินเขาเจริญรุ่งเรืองในธุรกิจขายที่ดินอีกครั้ง และมีชื่อเสียงในวงการอสังหาริมทรัพย์ จึงทำให้พระสินกลับมามีฐานะร่ำรวยอีกครั้ง และการร่ำรวยขึ้นมาในครั้งนี้ของเขา จึงทำให้เขาขยันมากขึ้น เพราะเขาเกรงว่าเขาจะกลับไปยืนในจุดที่จนเหมือนเดิมอีก แต่เมื่อธุรกิจทุกอย่างเข้าที่เข้าทางไปพร้อมกับพระสุลูกชายคนเดียวของเขา ที่ตอนนี้กำลังเป็นหนุ่มเต็มที่แล้ว แล้วก็กำลังเรียนอยู่มหาลัยปีสอง พระสุเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ เขาคิดว่าเขาไม่ได้ขาดอะไรไปเลย เพราะพระสินทำหน้าที่เป็นทั้งพ่อและแม่ให้กับลูกชายของเขา ไม่มีอย่างขาดตกบกพร่องใดๆ โดยแม้ว่ามีเพียงแม่นม แม่แช่ม คนเก่าคนแก่ที่คอยเลี้ยงพระสินมาตั้งแต่เล็ก จนตอนนี้พระสินมีลูก แม่แช่มก็คอยเลี้ยงพระสุมาอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง วันนี้ขณะที่สองคนพ่อลูกกำลังรับประทานอาหารมื้อเย็นกันอยู่นั้น พระสินก็พูดขึ้นมาว่า เออ พ่อว่าพ่อจะหาคนมาช่วยแม่แช่มทำงานอีกสักคนนะลูก ลูกจะว่ายังไง คนเป็นพ่อเอ่ยถามความคิดเห็นจากคนเป็นลูกชาย ก็ดีนะครับพ่อ เพราะว่าผมเองอ่ะก็อยากให้แม่แช่มได้พักบ้างนะครับ แม่แช่มดูแลพวกเรามานานแล้วครับ ผมคิดว่าผมจะคุยเรื่องนี้กับพ่อเหมือนกัน และเป็นจังหวะเดียวกันที่แม่แช่มได้ยินสองคนพ่อลูกสนทนา อะไรกันคะ จะให้แช่มพักซะแล้ว แช่มยังทำงานไหวอยู่นะคะคุณ ถึงแม้ว่าจะไม่คล่องแคล่วเหมือนสาวๆก็ตาม อืม หรือว่าคุณหนูทั้งสองของแช่มจะเบื่อฝีมือการทำกับข้าวของแช่มแล้วคะ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ แม่แช่มอย่าเข้าใจผิดนะครับ อืม ไม่มีใครเบื่อแม่แช่มเลย ฝีมือการทำกับข้าวของแม่แช่ม ต่อให้ผมกินไปจนแก่ผมก็ไม่เบื่อหรอกครับ พระสุรีบแก้ตัวพลวันจนคนเป็นพ่อต้องเอ่ยสมทบขึ้นมา ใช่ครับแม่แช่ม ผมกับเจ้าเอไม่เบื่อหรอกครับ ฝีมือของแม่แช่มน่ะ เพียงแต่ว่าผมสองคนอยากให้แม่แช่มได้พักผ่อนบ้างละครับ เพียงแต่ว่าแม่แช่มอ่ะคอยคุมดูแลแม่บ้านคนใหม่ก็แค่นั้นเอง พระสินเอ่ยขึ้นมาทำให้แม่แช่มยิ้มออก ก่อนที่แม่แช่มจะพูดขึ้นมาว่า ถ้าอย่างนั้นให้แช่มช่วยหาอีกคนไหมคะ อืม แช่มอ่ะ มีคนที่รู้จักแล้วก็ไว้ใจได้ ว่าแต่คุณหนูต้องการกี่คนล่ะคะ พระสินกับพระสุหันมองหน้ากัน แล้วก็บอกกับป้าแช่มไปว่า ถ้าป้าแช่มหาคนที่ไว้ใจได้ก็เอามาสักสองคนก็ได้ครับ ผมให้ป้าแช่มเป็นคนดูแลคนของป้าแช่มได้เลย ได้ค่ะ เดี๋ยวแช่มจัดการให้นะคะ หลังจากนั้นไม่นานป้าแช่มก็ได้คนงานมาสองคน คนชื่อดาวเป็นหลานของป้าแช่มเอง ส่วนอีกคนชื่อขินเป็นคนงานชาวพม่าที่ขอมาอยู่ด้วย และดาวก็บอกว่าขินไว้ใจได้ เพราะเขาเคยทำโรงงานแห่งหนึ่งด้วยกัน วันนี้หลังจากที่พระสุดเลิกงานมา มาถึงบ้าน ป้าแช่มก็รีบพาทั้งสองมาแนะนำให้พระสุดได้รู้จัก คุณหนู คุณหนูของป้ากลับมาแล้ว สวัสดีครับป้าแช่ม พระสุยกมือไหว้อย่างนอบน้อม แล้วก็มองไปยังคนงานใหม่ทั้งสองคน อ๋อ นี่ดาวค่ะ หลานสาวของป้าเอง แล้วนี่ก็ขิน เพื่อนของน้องดาวมันน่ะ ที่ป้าจะมาช่วยงาน อ๋อ เหรอครับ อืม ชายหนุ่มมองหน้าสาวใช้ทั้งสองคนตาไม่กระพริบ เพราะดาวเธอสวยหุ่นดีรูปร่างดี จนเจ้านายหนุ่มใจเต้นละรัว สวัสดีค่ะนาย หญิงสาวประสานเสียงกัน จนพัสสุดึงสติตัวเองกลับมา แล้วก็มองไปยังขินที่ยืนยิ้มหวานอยู่ข้างๆ อ๋อ นั่นนางขินค่ะ อืม เป็นคนงานต่างด้าวนะคะ พูดไทยได้นิดหน่อย อ๋อ ครับครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับป้า อืม ป้าครับ วันนี้ไม่ต้องทำกับข้าวเผื่อพ่อนะครับ พ่อไปดูที่ดินที่ต่างจังหวัด ยังไม่รู้เลยครับว่าจะกลับเมื่อไหร่ ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นคุณหนูก็ขึ้นไปพักผ่อนเถอะค่ะ เดี๋ยวได้เวลามื้อเย็นแล้ว ป้าจะขึ้นไปตามนะคะ พูดจบชายหนุ่มก็เดินขึ้นห้องไปพัก แต่ก็ยังไม่วายที่จะชายตามองดาว สาวใช้คนใหม่ จนกระทั่งมื้อเย็นมาถึง ดาว ดาวเอ้ย จ้าป้า ขึ้นไปตามคุณเอลงมาทานข้าวได้แล้วไป ค่อยๆเคาะล่ะ เดี๋ยวคุณหนูของข้าจะตกใจ ป้าแช่มกำชับหลานสาว จ้ะป้า แหม อะไรๆก็คุณหนูของป้านะ สาวใช้ เดินขึ้นมาชั้นบนของบ้านแล้วก็เคาะประตูห้องเจ้านายหนุ่ม ก๊อกก๊อกก๊อกคุณเอ คุณเอคะ ได้เวลาอาหารเย็นแล้วค่ะ แต่ก็ไม่มีเสียงตอบจากชายหนุ่ม เอ้า ทำไมเงียบไปล่ะ เอาไงดีวะดาวเอ้ย หญิงสาวบ่นกับตัวเอง เธอจึงตัดสินใจเปิดประตูเข้าไป แล้วก็ไปเขย่าที่เท้าของชายหนุ่ม คุณเอคะ คุณเอ เฮ้ย ชายหนุ่มตกใจสุดขีด คุณเอคะ คุณเอ ดาวเอค่ะ อ้าว แล้วเธอเข้ามาทำไมกันเนี่ย ก็ป้าแช่มอ่ะ ให้ดาวมาตามคุณเอไปทานข้าวไงล่ะคะ แต่ดาวอ่ะ เรียกคุณเอหลายรอบมากเลยค่ะ แต่คุณเอก็ไม่ตื่น ดาวก็เลย อ๋อ เออเออ เอาเถอะ เดี๋ยวฉันลงไป ชายหนุ่มบอกกับสาวใช้ มาเร็วนะคะ เดี๋ยวอาหารน่าจะเย็นหมด สาวใช้พูดพร้อมกับส่งยิ้มที่สดใสให้กับชายหนุ่ม ทำเอาเขายิ้มตามอย่างไม่รู้ตัว หลังจากที่มีดาวเป็นสาวใช้คนใหม่มาอยู่ในบ้าน ก็ดูเหมือนว่าบ้านจะมีสีสันมากขึ้น เพราะความน่ารักสดใสของดาว จนเวลาผ่านไป พัสสุกับสาวใช้ ก็เกิดความรักที่ก่อตัวขึ้น จึงทำให้เป็นต้นเหตุให้พัสสุทำเรื่องที่คนรักเขาทำกัน โดยที่ดาวก็เต็มใจ พอเรื่องนี้เข้าถึงหูผู้ใหญ่ ดาวก็ถูกส่งกลับไปอยู่บ้าน แต่พระสินผู้เป็นพ่อรับปากว่าจะทำให้ถูกต้องตามประเพณี ขอให้พระสุเรียนจบมหาลัยก่อน ทางด้านผู้ใหญ่ของดาวรับรู้ ก็ปล่อยให้ดาวและพระสุดได้อยู่กันต่ออย่างมีความสุข จบแล้วค่ะ เรื่องสาวใช้กับเจ้านายหนุ่มเนาะ ใครชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับแอดมินด้วยนะ